สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม ใกล้มื้อแล้วครับ ใกล้มื้อเฮาสิมารับโชคไปนำกันแล้ว งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ความฝันนี้เป็นของบ่าวหน่องเองครับ บ่าวหน่องก็บ่ได้ฝันมาหลายมื้อละ ฝันตั้งแต่แรกๆ พุ้น ก็บ่ได้ฝันอีกเลย มื้อนี้ครับ ฝันมา ตื่นมาด้วยความดีใจ ว่าแต่มันแม่นเรื่องจริง ก็คือว่าล่ะเนาะ ความฝัน ตื่นขึ้นมาก็คิดอยู่ได้ว่า เออ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงคือสิดีเนาะ บ่าวหน่องคิดในใจนะ แล้วก็มานั่งคิดนำว่า สิเว้าลงคลิปดีบ่นอ เดี๋ยวเขาสิมีผู้อยากฟังบ่นอ ก็คิดไปเด้ คิดไปเด้ คนเฮาเนาะ ผมเลย เอ้า ตัดสินใจเว้าก็เว้า ว่าซั่นเถาะ มื้อคืนบ่าวหน่องฝัน บัดนี้ วันเกิดบ่าวหน่องเนาะ เดี๋ยวอธิบายก่อน วันเกิดบ่าวหน่องนี่ วันเดือนตุลานี่แหละ สิมาฮอดนี่ เดือนตุลาสิมาฮอดนี่ วันเกิดบ่าวหน่อง พอบัดนี้บ่าวหน่องนอนอยู่ ได้ยินเสียงเหมือนฟ้าฮ้องเปรี้ยงลงมาเลย เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยง เสียงนี่ถล่มลงมาเลย ถล่มลงมากลางบ้านบ่าวหน่องเลย บ่าวหน่องก็เลยว่า เฮ้ย มันเสียงอิหยังคือ ตูมลงมาเลย เปรี้ยง ตูมลงมา ลงกลางบ้านบ่าวหน่องเลยเด้ บัดนี้ก็เลยเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ในบ้าน จอดอยู่ในบ้าน ตกใจเลย เอ้า ตอนแรกบ่าวหน่องคิดว่าสิเป็นอีหยัง เสียงอีหยังจักอย่าง พอตื่นขึ้นมา เห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่กลางบ้าน เหาะมาแต่ทางใดบุนี่ บ่าวหน่องว่า ห้วย อัน คือสิมาทะลุกลางบ้านแนวนี้ บ่าวหน่องเว้านะ อัน เหาะมาแต่ทางใดหนอ บ่าวหน่องว่า คือสิเหาะมาคักมาแน่แท้ บ่าวหน่องว่าซี้นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยมองขึ้นไปบนฝ้าเพดาน เป็นรูเลยเด้ เป็นรูเลย บัดนี้ก็ได้ยินเสียงคนเว้ามาว่า สุขสันต์วันเกิดเด้อ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็งง วันเกิดหยัง เดือนนี้เดือนหยัง จั่งสิมาว่าสุขสันต์วันเกิด เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่านะ เอารถมาให้ เพิ่นว่า สุขสันต์วันเกิด เพิ่นว่า บ่ฮู้ละ สุขสันต์วันเกิด เอารถมาให้ เพิ่นว่า ก็เลยว่า คันสิเอามาให้เป็นหยังคือบ่ขี่มาดีๆ ว่าซั่น ขี่มาดีๆ มันบ่อันนี้ดอก เหาะมาเลยติ เพิ่นว่า เหาะมาทะลุลงมาเลยติ ลาวว่า อันเสียงผู้ชายนี่ แต่ว่าบ่เห็นคนเด้ ได้ยินแต่เสียงอะ ได้ยินแต่เสียง บ่าวหน่องก็เลยว่า ห่วย แบบนี้ก็ได้บ่ ได้เบิดละว่าซั่น ว่าฮู้ว่าวันเกิดบ่าวหน่องก็เลยสิเอามาฝาก เอาของขวัญมาฝาก เพิ่นว่า แล้วก็บัดนี้บ่าวหน่องก็เลย โอ้ งามงามงาม บ่าวหน่องว่างามงาม บ่าวหน่องก็เลยย่างวนเบิ่งรถ ย่างวนเบิ่งรถก่อน ตอนแรกก็ย่างวนเบิ่งรถ ปะ งามเว้ย จั่งใดก็เลยว่า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ว่าซั่น ผู้ใดเอามาให้บ่ฮู้ละ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้ละ ผู้ใดเอามาให้บ่ฮู้ละ อันลอยมาเทิงฟ้าปานนี้ ว่าซั่น พอบัดเบิ่ง บัดนี้บ่าวหน่องก็มาเบิ่งทะเบียนรถ บ่าวหน่องก็มาเบิ่งทะเบียนรถ เห็นทะเบียนรถนี่แบบ โอ้ งามงาม ตะลึงเลย ทะเบียนรถคันนี้ บ่าวหน่องก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ แต่ว่ารถคันนี้นะ บ่าวหน่องเคยเห็นแล้ว บ่าวหน่องเคยเห็นแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้คิดหยัง ก็บ่ได้คิดหยัง บ่ได้คิดว่าสิมีอิหยังเลย บ่เคยคิดเลย ไปๆ มาๆ รถคันนี้ทะลุหลังคา เหาะมาอยู่กลางบ้านบ่าวหน่องเลย เพิ่นว่ามาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่อง โอ้ย งงเลยว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องเกิดเดือนตุลาเนาะ บ่าวหน่องเกิดวันที่ 11 เดือน 10 เดือนตุลา ตุลาเดือน 10 เนาะ วันที่ 11 เดือน 10 พ.ศ. 2522 นี่คือวันเกิด เดือนเกิด แล้วก็ พ.ศ. เกิดบ่าวหน่องนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็อายุ 43 จะย่าง 44 ตุลานี่ก็ 44 เต็มนะครับเนาะ 43 ย่าง 44 แล้วก็บ้านเลขที่ที่บ่าวหน่องอยู่ก็คือบ้านเลขที่ 93 บัดนี้ทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่เหาะมาจอดอยู่กลางบ้านก็คือ 3904 3904 แต่ว่าด้านหน้ามันมีเลข 6 มันมีเลข 6 นำนะ 6 ถ้าเอาเลขห้าโต มันมีเลขอยู่ในนั้น ห้าโตก็คือ 63904 บ่าวหน่องก็เลยว่า อ้าว ลองเบิ่ง มันสิมาจั่งใด แต่ว่าหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดไว้ บ่าวหน่องก็บอกไปแล้วว่าบ่าวหน่องซื้อเลขหลวงปู่สวง เลขแม่ฮันนี่ เลขหลวงปู่สวงก็คือหยัง แล้วก็เลขหลวงปู่หมุน เลขหลวงปู่สวงก็คือ 511 ที่บ่าวหน่องซื้อไว้ 511 แล้วก็เลขหลวงปู่สวง วัดป่าหนองคูก็ 511 เลขแม่ฮันนี่ก็ 511 แต่ว่าเลขเซียมซีของหลวงปู่สวง เอ้ย หลวงปู่หมุนน่ะ 35 เลขเซียมซี เอ้ย เลขปิงปองของแม่ฮันนี่ 12 แล้วก็ทะเบียนรถหลวงปู่สวง 99 แล้วก็บ่าวหน่องก็ไปจุดธูปอยู่วัดไอ้ห้วยขะยูง หลวงปู่สวงห้วยขะยูง ก็ได้ 99 9999 999 มันก็เก้าสามโต มันก็เป็น 93 ก็ได้ แล้วก็หรือสิ 99 ก็ได้ 95 ก็ได้ ถ้าเบิ่งกลับหัวนะครับเนาะ แล้วก็หลวงปู่สวง ไอ้บรรจบก บ่าวหน่องก็จุดธูปไป 9949 949 เลขเซียมซี 26 อ่ะ เลขเซียมซี 26 นะครับ ที่บ่าวหน่องหาไว้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงดอก ว่าบ่าวหน่องหาตัวนี้ไว้จั่งใดก็นี่แหละครับ เนาะ มาความฝันบ่าวหน่องก็สรุปความฝันก็คือ บ่าวหน่องนอนอยู่ ฝันว่ามีรถทะลุหลังคา มาจอดอยู่ในบ้านบ่าวหน่องครับ แล้วก็มาสุขสันต์วันเกิดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็งงอยู่ มันบ่ทันฮอดวันเกิดบ่าวหน่อง เป็นหยังคือมาให้ของขวัญวันเกิดบ่าวหน่องล่วงหน้านะครับเนาะ วันเกิดบ่าวหน่องกะ บ่าวหน่องเกิดวันที่ 11 เดือน 10 2522 บ้านเลขที่บ้านบ่าวหน่องกะ 93 ทะเบียนรถถ้าเอาสี่โตมันกะ 3904 ถ้าเอาห้าโตกะ 63904 จั่งใดผู้ใดเข้ามารับฟังก็ให้มารับโชคกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิมาทะเบียนรถบ่ สิมาอายุบ่าวหน่องบ่ สิมา พ.ศ. เกิดบ่าวหน่องบ่ หรือสิมาวันเกิดบ่าวหน่องบ่ อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ แต่บ่าวหน่องฝัน บ่าวหน่องก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง เดี๋ยวสิว่าบ่าวหน่องมีตัวเลขหยังล่ะบ่มาเว้าสู่เอฟซีฟัง จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ